เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวต้อนรับคณะนักธุรกิจสมาชิกสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียน USABC เชิญกราบเรียนเชิญ
Please put on your microphone. Okay? Thank you. ก็วันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ตอนเช้าวันที่สดใสอีกวันหนึ่งนะครับขอโทษแทนคนรอติดขัดนิดหนึ่งนะ แล้วก็ ผมต้องการให้ครม.ของผมคณะรัฐมนตรีผมมาให้ครบนะบังเอิญก็ติดการจราจรเหมือนกันนะ ก็เป็นช่วงเวลาเป็นวันไปนะไม่ได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก่อนอื่นก็ยินดีได้รับเกียรตินะได้มีโอกาสได้พบกับท่านเอกอัครราชทูตไมเคิล ซี เฟลเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับคุณอเล็กซ์ เฟลแมนประธาน USABC คุณเจฟ เลอแมนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทเชฟรอนเอเชียเซาท์และประธานคณะกรรมการ USABC ทุกท่านประจำประเทศไทยนะครับ นะผู้บริหาร USABC และผู้แทนบริษัทสมาชิก USABC ทุกท่าน ที่เข้าประชุมร่วมประชุมกันในวันนี้ที่นี่และที่ทางไกลด้วย video conference ด้วยนะครับ ขอบคุณทูตนะครับมีบทบาทอย่างแข็งขัน ในการส่งเสริมความร่วมมือไทยสหรัฐโดยยิ่งด้านเศรษฐกิจขอบคุณ USABC สนับสนุนการส่งเสริมการค้าการลงทุนของไทยตลอดชีวิตเสมอมานะครับเราก็ยังระลึกถึงกันอยู่เสมอเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเรานั้น มีเกือบ200 ปีมาแล้วนะครับ ต่อไปให้ได้อย่างน้อยให้ได้มากที่สุดคือ อีก181 ปีหรือ200 ปีข้างหน้าแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่านั่นก็เป็น อเมริกาต่อไปครับ วันนี้ก็เป็นการพบกันเพื่อแสดงให้พิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงใจรองอธิบดีฝ่ายเศรษฐกิจนะครับเป็นรัฐมนตรีพลังงานด้วยท่านต่อไป ท่านสุริยะเป็น รัฐมนตรีอุตสาหสาธิตนะครับอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านต่อไปครับ ท่านดิษทัศน์ท่านต่อไปท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศท่านใหม่เพิ่งกลับมาจากวอชิงตันนะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศนะครับก็คุ้นเคยกันดี ท่านต่อไป จากรองเลขา นายกรัฐมนตรีที่เป็นทูตเก่าท่านบรรสาร ท่านต่อไปโฆษกรัฐบาลนะครับ นะครับก็วันแรกขอกล่าวต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะด้วยความเป็นเพื่อนด้วยความใกล้ชิดเป็นมิตรสนิทกันมายาวนานนะครับผมก็อยู่กับท่านมาหลายปีมาแล้วหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้ว ก็ลำดับต่อไปขอเชิญท่านพูดนะฮะเชิญครับ
Prime Minister, thank you very much. It's really an honor to be here amongst the distinguished group. As you correctly stated, one of my top priorities, looking to invest and expand here in Thailand. And as you know, I have been advocating strongly how, which again are given in the context of we really believe Thailand is a great place to make some introductory remarks. Thank you again.
Time as always, we come as old friends, but we look forward to a fruitful discussion today. Has placed a very high priority in improving the business climate for American business in Thailand. And we're grateful for his leadership and all that he has done since he arrived in the kingdom earlier this year and has sought to improve.
To make their missions throughout their entire life. In recent years, Bell has successfully completed aircraft refurbishment.
Teachers nationwide that have been trained under this program. On online safety for students, we work with
Your Excellency, under your leadership, the Royal Thai Armed Forces and the Royal Thai Police are currently operating with critical support required to keep those aircraft operating for more than 40 years to the defense of the kingdom. Others and defense budgets to do more of these type of upgrades. Bell stands ready to work with local companies to increase the capabilities and the
การงานของประเทศไทยเป็นปัจจัยสำคัญในการที่รองรับเศรษฐกิจตามแนวคิด
Okay, look this way. One, yes, one, two, three.
ท่านครับเข้าประตูขวามือเลยนะครับ ขวามือนะครับ
สวัสดีครับสื่อมวลชน และผู้ชมทางบ้านนะ วันนี้เป็นการประชุมร่วมของรัฐบาลนะโดยท่านรองรัฐมนตรีรัฐมนตรีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมการประชุมด้วยกับสมาคมธุรกิจของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาสำคัญ ก็มีความเห็นตรงกันในเรื่องของเราจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจไปได้อย่างไรซึ่งไทยเองก็มีการเตรียมการหรือปฏิบัติการไปบ้างแล้วในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับว่าทำยังไงเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากการพึ่งพาเรื่องการส่งออกก็เรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียว มันก็จะเป็นต้อง มีการลงทุนอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้เกิด ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นในประเทศไทย มีการยกระดับฝีมือแรงงาน มีการ upskill reskill มีการผลิตนักศึกษาอาชีวะอะไรรุ่นใหม่ออกมานะ บางทีมันต้องเร่งทั้งสองทาง ทั้งคนทั้งเครื่องมือทั้งเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ที่มาหารือกับเรามีทั้งหมด 10 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มเวชภัณฑ์และเครื่องมือแพทย์นะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้ำอัดลมและอื่นกลุ่มที่ 3 กลุ่มยาสูบ กลุ่มที่ 4 กลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มที่ 5 กลุ่มพลังงาน กลุ่มที่ 6 กลุ่มโลจิสติกส์และบริการ กลุ่มที่ 7 กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มที่ 8 กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา 9 กลุ่มประกันภัย 10 กลุ่มบริษัทบัตรเครดิต ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีการประกอบการในประเทศไทยอยู่แล้ว ผมก็เชิญชวนว่าขอให้มีการมาลงทุนในสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นมาให้สอดคล้องกับโลกยุคดิจิทัลนะครับในการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งภาครัฐภาคประชาชน แล้วก็การให้บริการทั้งหมด ผมก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับ ชื่นชมที่เขายังมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องยังให้ความมั่นใจในเสถียรภาพนะครับ ในความเข้มแข็งของภาค เกษตรกรรมอุตสาหกรรมของเรานะครับ เขายินดีที่จะเป็นการลงทุนอย่างต่อเนื่อง โดยเน้น 3 ด้านด้วยกัน ผมขอบคุณเขาไปในเรื่องของส่งเสริมความมั่นคงด้านสาธารณสุข เรื่องวัคซีนเรื่องต่างเหล่านี้นะครับ เรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและภูมิภาคจะทำได้อย่างไร เรื่องที่ 3 คือเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับ และผมก็บอกว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะมี free lane กับหรือ green lane ในเรื่องของส่งขนส่งสินค้า ในเรื่องของการเดินทางระหว่างกันนะระหว่างประเทศต่อประเทศนะครับ อันนี้ก็กำลังทำอยู่ อันนี้อยู่ในมาตรการของสบค สบสอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ วันนี้ ถ้าเราทำตรงนี้ได้มันก็จะเร็วขึ้นราบรื่นลดอุปสรรคการขนส่งสินค้าในช่วงนี้ที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางนะครับ วันนี้ก็ย้ำกับเขาไปว่าขอให้เชื่อมั่นเพราะไทยเนี่ยได้อันดับ Ease of Doing Business ขึ้นอันดับที่ 20 21 นะครับของโลกแล้วในขณะนี้นะครับ สูงขึ้นอีกถึง 6 อันดับจากปีที่ผ่านมา ในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเมื่อวานผมก็ได้มีโอกาสไปรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จเจ้าพระราชินีเสด็จเยี่ยมนครสวรรค์ทรงเยี่ยมประชาชน ที่ต่างจังหวัด ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ออกไปต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะแบบภารกิจนะของท่านในกรุงเทพมหานครท่านมีมากมายนะเมื่อว่างท่านก็ส่งไป ก็ให้ทรงให้ความสำคัญในเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องของกระจายน้ำ ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำที่มีอยู่เดิม แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมภัยแล้งอะไรแล้วแต่รวมความไปถึงเรื่องการทำคูคลองให้สะอาดและสวยงามปลอดภัยหลายอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านพระราชทานพระราโชบายไปทั้งสิ้นที่รัฐบาลทำได้สำเร็จไม่ว่าจะคลองโอ่งอ่างคลองเปรมประชากร แล้วก็คลองลาดพร้าวคลองอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำถวายตามพระราโชบายของพระองค์ท่านนะครับ ในส่วนของเราเองนั้นก็ยืนยันในความสำเร็จในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน หรืออื่นอีกที่จะออกมาในอนาคตเมื่อวานผมไปที่นครสวรรค์หรือไปในกรุงเทพทุกคนก็ต้องการ ชื่นชมในมาตรการตัวนี้ของเราเราก็ยังต้องทำต่อไประยะที่2แต่ก็ขอย้ำว่าขอให้ทุกคนที่ช่วยกันดูแลสิทธิของตัวเองได้ไหม อย่าปล่อยให้มีการทุจริตคดโกงกันในข้างล่างทุกคนต้องรักษาสิทธิต้องซื่อตรงนะต่อวิชาชีพของตัวเองนะถ้าไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้ผมก็ถือไม่ได้เพราะว่ามัน มีคนติดตามจ้องติดตามอยู่นะแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาบางทีมันก็เป็นเรื่องที่มันต้องแก้ปัญหาระดับข้างล่างให้ได้จับกุมดำเนินคดีให้ได้นะครับ ในเรื่องของ EEC ผมก็เน้นไปนะครับโครงการหลักวันนี้ผมก็มุ่งเน้นว่าเราให้สิทธิประโยชน์ใน EEC นะในขณะนี้ที่มากพอสมควรเราลองดูที่ว่าถ้าเขาต้องการในภูมิภาคอื่นอีกล่ะ นะไม่ว่าจะเป็น SEZ ไม่ว่าที่อยู่10 ประเทศ10 จังหวัดรอบบ้าน ทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยนะที่เชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านแอคเบกของเราเนี่ย เราจะมีมาตรการพิเศษตรงนั้นเพิ่มขึ้นได้อย่างไรเพื่อจะจูงเข้ามาตรงนั้นแม้กระทั่งในจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดที่มีความเข้มแข็งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรต่างๆเราจะทำยังไงให้เขามาลงทุนตรงนั้นเพราะบางทีเนื้อที่ตรงนี้มันก็ไม่พอใช่ไหมเขาอาจจะไปลงทุนที่อื่นนะครับที่มีการแข่งขันมีการใช้ต้นทุนที่ลดลงอันนี้กำลังดูแลกันอยู่ในเรื่องของBOI นะร่วมกับกระทรวงคลังร่วมอันนี้ท่านรองรัฐมนตรีรับไปพิจารณาอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยก็ได้กล่าวว่าไทยนี้เป็นประเทศที่เหมาะสมต่อการลงทุนเราเป็นมหามิตรกันมายาวนาน นะผมก็ย้ำไปด้วยเหมือนกันเกือบ200 ปีแล้วนะ187 ปีที่ผ่านมาโน่น นะก็หวังว่า เราก็ต้องคบกันต่อไปแบบนี้แหละ นะ อันนี้ก็ท่านก็กล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมต่อการลงทุน และมีการเอื้ออำนวยและส่งเสริมสภาวะแวดล้อมที่ต่อการลงทุน ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงในการลงทุนในโลกไม่แพ้ประเทศอื่นที่คนอื่นเขาชมเรานะเขาพูดถึงเราชื่นชมกับการรับมือการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ของไทยที่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็มีการหารือกันเรื่องของวัคซีนด้วยว่าทำยังไงเมื่อผลิตออกมาแล้วหลายบริษัทก็เกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยมันจะกลายเป็นสินค้าสาธารณะที่ราคามันเข้าถึงได้ทั้งประเทศพัฒนาแล้วประเทศกำลังพัฒนา นะเพื่อประชากรโลกของเราได้ปลอดภัยนะครับ แต่ทุกบริษัททุกอะไรนี้ก็ชื่นชมทั้งจากที่ต่างประเทศด้วยนะวันนี้มีการประชุม video conference ด้วยท่านประธานท่านหลายๆบริษัทมาไม่ได้เพราะอยู่ต่างประเทศอันนี้เขามีตัวแทนมีคนบริษัทอยู่ในนี้อยู่แล้วก็ประชุมร่วมทั้งหมดทุกสาขา ในส่วนของประธาน USABC เนี่ยก็เป็นมาพร้อมมาผมก็รู้จักเขาตั้งแต่ผมเข้ามาปีแรกก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับและมีการพูดคุยหารือกันมาโดยตลอดนะด้วยความเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันนะว่าทำยังไงเราจะร่วมมือกันให้ได้เราก็ให้ความสำคัญกับสหรัฐมากเช่นกันเพราะว่าก็มีการลงทุนมีเป็นตลาดสินค้าของเราอันดับต้นๆของเราเหมือนกันสินค้าส่งออกของเราไปอเมริกา นะครับทางประธานก็ชื่นชมเรื่องโควิดนะแล้วก็ชมว่าทำให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนของสหรัฐ แล้วก็ไทยเป็นตลาดการค้าสำคัญในเอเชียก็หวังว่าเราจะมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูอาเซียนไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ได้ทาง USABC ได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อแสวงหาความร่วมมือ3ด้านด้วยกัน ด้านส่งเสริมความร่วมมือด้านสาธารณสุขสร้างความมั่นใจต่อผู้บริโภคเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนเพราะนั้นสหรัฐยินดีร่วมมือกับไทยในการที่จะแจกจ่ายวัคซีนอย่างทั่วถึงและราบรื่นแล้วก็หวังว่าประเทศไทยจะเปิดเสรีในการเดินทางข้ามพรมแดนมากขึ้นเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวอันนี้ต้องไปสบคสบสเราพิจารณาอยู่นะเรื่องความปลอดภัยเราก็คำนึงถึงเช่นกันแต่เราก็ต้องหาวิธีการปลดล็อกให้ได้แต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับประชาชนของเรานะว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะไม่งั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะเราก็ไม่อยากจะไปบังคับใครนะนอกจาก เห็นชอบร่วมกัน นะครับ ประเด็น นักลงทุนเขาเสนอข้อคิดเห็นการลงทุนของไทยที่บอกแล้วว่า เราจะต้องพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราปฏิรูปเศรษฐกิจของเรานะไปสู่ยุคใหม่ของเราก็เขาเสนอมาว่าสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์มากคือด้านพลังงานพัฒนาแหล่งพลังงานมันจะโยงมาถึงการจ้างงานคนจำนวนมากนะครับ เรื่องการลงทุนใหม่ๆโดยการใช้ AI ในอุตสาหกรรมรถยนต์ยานยนต์ผมก็พูดถึงในเรื่องของการใช้การลดการใช้เครื่องยนต์สันดาปหรือใช้รถยนต์ที่มันใช้ยูโร 5 ยูโร 6 ต่อไปในอนาคตมีน้ำมันผลิตเองได้อะไรได้ทำนองแล้วก็เดินหน้าไปสู่การไฮบริดเดินหน้าไปสู่รถไฟฟ้าในอนาคตนะที่จะลดมลภาวะในประเทศของเราและในโลกด้วยนะครับ ก็ที่น่าสนใจกันคือการพัฒนาอาคารประหยัดพลังงานผมก็บอกว่ามันต้องมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะผลิตภัณฑ์ของท่านเพราะคนก็อยากใช้บ้านหลังหนึ่งนะมันก็มีคนที่มีอะไรรายได้ที่แตกต่างกันแต่ทุกคนก็ต้องการมีบ้านที่ประหยัด พลังงานทั้งสิ้นนะจะทำยังไง ในเรื่องของการส่งเสริมเทคโนโลยีในการเกษตรเราต้องสนับสนุน supply chain นะให้ได้นะ supply chain ก็คือทั้งผู้ผลิตผู้แปรรูปผู้แล้วก็ตลาด แล้วทำยังไงมันจะเพิ่มมูลค่าถ้ามันเพิ่มมูลค่าในประเทศได้สินค้าส่งออกประเภทนี้แล้วมันก็ไม่ไปอ่อนไหวด้วยราคาในตลาดโลกเขาเนี่ยผมถึงเป็นห่วงตรงนี้ไงสินค้าเกษตรเราเยอะมากข้าวยางมันสำปะหลังอะไรเราส่งไปวัตถุดิบมันไม่ไหวแล้ววันหน้า นะเราต้องส่งเสริมแรงงาน โรงงานเหล่านี้เพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะครับเราได้รับผลประโยชน์เต็มที่ของเราไม่ต้องไปใช้งบประมาณในการประกันราคาอะไรต่างๆแล้วแต่ในอนาคตให้ได้โดยเร็วนะครับ เรื่องของการ upskill reskill เนี่ยผมเรียนไปแล้วกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษา กระทรวงศึกษาหารือกันร่วมกับภาคเอกชนในการที่จะ upskill reskill ยังไงทั้งในโรงงานแล้วก็ในสถาบันการศึกษาด้วยนะครับเรื่องการพัฒนาการศึกษาเรื่อง e-learning นะการศึกษา ในระบบนี้ในระบบดิจิทัลนะครับกำลังพัฒนาอยู่เรื่องความปลอดภัยออนไลน์ นะอันนี้เราก็ต้องดูว่ามันเป็นประโยชน์มันมีทั้งประโยชน์มีทั้งคุณทั้งโทษทุกเรื่องอ่ะจะทำยังไงใช้ดิจิทัลออนไลน์เหล่านี้ให้ปลอดภัย นะไม่ไปสร้างความขัดแย้ง นะทำให้เกิดปัญหาคันมันทำให้การพัฒนาประเทศการพัฒนาประเทศมันมีปัญหาหยุดชะงักนี่ไม่ได้ ต่อไปก็คือเรื่องพลังงานหมุนเวียน ยานยนต์ไฟฟ้าพูดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นแนวทางซึ่งผมคุยหารือกับท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจแล้วในครม.ไปแล้วเราจะปรับกันยังไงทุกกระทรวงเนี่ยเกี่ยวข้องทั้งหมดเพราะทุกคนเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับ value chain ทั้งหมด นะซึ่งในประเทศไม่พอแล้วมันต้องสร้าง value chain ไปนอกประเทศให้ได้แล้วเข้ามานอกประเทศก็มาถึงเราให้ได้คือนโยบาย Thailand Plus One ของเรานโยบาย ACMECS ของเรานะแล้ววันนี้ก็ RCEP ของเราอีกนะเราจะเชิญชวนเข้ามา อยู่ใน RCEP ด้วยนะครับวันนี้15ประเทศ นะมูลค่ามหาศาล เรื่องวันนี้ของเดิมเนี่ยฝากพวกเราช่วยเข้าใจทำความเข้าใจกันนิดหน่อยของเดิมที่เรามีทั้งหมดวันนี้มีอยู่12อุตสาหกรรมที่เราส่งเสริมเพื่อให้เกิดการปฏิรูปอุตสาหกรรมใหม่ของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเรามีอะไรบ้างยานยนต์แห่งอนาคตคือเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ใช่ไหมเราต้องพัฒนาไปสู่ให้มันดีขึ้นสู่อนาคตอันที่2อิเล็กทรอนิกส์ นะอัจฉริยะต่อยอดให้มันดีขึ้น ท่องเที่ยวระดับคุณภาพนะ มากกว่าปริมาณอย่างเดียว เกษตรเชิงประสิทธิภาพนะเรื่องของ smart farmer เรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วเรื่องอาหารแห่งอนาคตของเรานะเรามีการแปรรูปให้มากยิ่งขึ้น อันนี้คืออุตสาหกรรมเดิม5อย่าง หลักของเราเพราะฉะนั้นเราต่อยอดของเดิมได้อย่างไรแล้วก็ไปพัฒนากันมาสิ่งที่ผมย้ำไปกับเขาอยากให้มีการลงทุนเพิ่มเติมใหม่ก็คือเรื่องอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เพื่อการอุตสาหกรรมของเราเห็นว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องการลดการจ้างงานยังไงก็ต้องมีคนอยู่ในห่วงโซ่ตรงนี้นะ ในการใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ได้เราต้องฝึกเรียนรู้คนพวกนี้เรื่องที่2อุตสาหกรรมขนส่งและการบิน อุตสาหกรรมชีวภาพ นะด้านพลังงานด้านเคมีต่างๆอุตสาหกรรมดิจิทัลอุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศระบบรางอะไรแบบนี้มันต้องทำทุกอันน่ะถ้าทำทุกอันเนี่ยเราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้ในประเทศของเรา มันสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเรามันจะใช้ในประเทศก็ได้ส่งมาต่างประเทศมันดีกว่าที่จะส่งวัตถุดิบออกไปอย่างเดียว นะ มันอ่อนไหวตามราคาตลาดโลกตาม อะไรล่ะ ที่เขามีอยู่ในสำรองอยู่ในคลังของเขาไม่ว่าจะยางไม่ว่าจะข้าวมีสำรองทุกประเทศนั่นแหละนะ วันนี้ก็ยังถือว่าเราอยู่ในสภาพที่รับได้อยู่นะครับรัฐบาลก็จะได้เอางบประมาณตรงนี้ที่ใช้น้อยลงเนี่ยมาทำการพัฒนาด้านอื่นที่ผมเห็นว่ามันเยอะแยะไปหมดนะ โอเคนะจ๊ะ เรื่องของโครงการคนละครึ่ง เอาก่อนเมื่อวานเนี่ย สถานการณ์ชุมนุมใช่ไหมไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไปเรื่องของการชุมนุมผมก็บอกทางนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของทุกประเทศในโลกเนี่ยประชาธิปไตยก็ต้องเป็นแบบนี้นะและผมก็ไม่ได้ ว่าใครดีใครไม่ดีผมว่าจับด้วยข้อกฎหมายแล้วกันนะไม่ว่าใครจะผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมด นะ ผมทำให้ทุกคนเห็นด้วย เหมือนกับเราไปด้วยกันมันคงไม่ได้ในโลกแห่งประชาธิปไตยนะแต่ทำไงมันจะเดินหน้าไปด้วยกันได้ไม่ให้มันเกิดปัญหาต่อไปอนาคตอย่างเมื่อเช้ารถติดกันมหาศาล นะคนเดือดร้อนเท่าไหร่นะเพราะนั้นก็พิจารณากันตัวเองแล้วกัน เรื่องใช้กฎหมายศึกผมก็บอกหลายครั้งแล้วยังไม่ได้เคยคิดเรื่องเหล่านี้เลยนะใช้กฎหมายปกตินี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะตอนนี้ นะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวานนี้มีการหารือนอกรอบกันนะเป็นการส่วนตัวกันกับรัฐมนตรีคลังรองนายกรัฐมนตรีสุพัฒนพงศ์ ก็หารือกันในเรื่องของว่าจะดูแลยังไงช่วยเหลือยังไงเยียวยาค่าครองชีพกระตุ้นการบริโภคอย่างไรอื่นๆเพิ่มเติมอีก ในเรื่องต่อไปก็คือเราต้องเร่งรัดในเรื่องการลงทุนภาครัฐในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานน้ำรางถนน นะเป็นการใช้จ่ายภาครัฐที่จะไปทำมีเงินหมุนเวียนในระบบข้างล่าง และมีการจะทำไงจะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามาได้ก็วันนี้ก็ได้คุยกันทั้งนี้ไปแล้วนะเราก็จะต้องพิจารณาเรื่องกฎหมายเรื่องภาษีต่างๆแต่ต้องดูว่าประเทศชาติและประชาชนได้ประโยชน์อะไรเป็นหลักนะ ประชาชนมีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาจังหวัดอาชีพและรายได้เราจำเป็นต้องมีข้อมูลที่ทันสมัยนะข้อมูลรายหัวของประชากรในแต่ละจังหวัดวันนี้เราต้องรู้ว่าทุกคนอยู่ในภูมิลำเนาเท่าไหร่มาทำงานที่ไหนอะไรยังไงไม่ได้ต้องการไปละเมิดสิทธิประชนท่านเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าไประบบเราต้องจำเป็นต้องจัดคนเหล่านี้เข้าไปในระบบเพื่อจะได้ดำเนินการช่วยเหลือที่อย่างต่อเนื่องไม่งั้นก็ลอยๆมามีแต่บัตรประชาชนอย่างเดียวมันคงไม่พอเนาะ วันนี้ต้องรู้ว่าประกอบอาชีพที่ไหนเพื่อเราจะได้เม็ดเงินลงไปตรงนี้ถ้ากรุงเทพมีคนเท่าไหร่ วันนี้เยอะกว่าเดิมมา10 กว่าล้านมันก็เกินอยู่แล้วนะแต่เราก็ต้องดูแลนั่นแหละนะเราได้มีการพัฒนาให้สอดคล้องนะครับ ในเรื่องของ การ เปิดเมืองและการท่องเที่ยวคุณภาพก็มันก็ต้องเป็น stage ต่อไปนะในเรื่องของ SPV ใช่ไหม ในเรื่องของเศรษฐกิจเฉพาะ กลุ่มเฉพาะกิจเฉพาะรายที่มีความสำคัญในช่วงนี้เพราะถ้าเอาคนมาปะปนกันมาทั้งหมดมันไม่ได้มันต้องดูมาตรการการ check up จากต้นทางมาด้วย มีระบบประกันสุขภาพอะไรต่างๆเหล่านี้นะถ้าครบมันก็มาได้แล้วก็มาในพื้นที่ประชาชนยอมรับนะ เป็น area เฉพาะที่ control ได้เฉพาะคนที่มาจากต่างประเทศและมีคนบริการอยู่ในนี้ทำนองเนี้ยหรืออยู่ได้แค่พื้นที่อย่างเงี้ย นะคงไป ทีเดียวทั้งหมดไม่ได้เดี๋ยวมัน spread ไประยะที่สองมันเดือดร้อนอีกนะอันนี้ก็ขอให้ทราบด้วยรัฐบาลห่วงใยและคิดอย่างรอบคอบ ในเรื่องของบ้านเมืองสวยงามผมพูดไปแล้วนะ ลองดูที่ หลายคนลองดูที่ถ้าภาพวันนี้มันเป็นภาพเรื่องความขัดแย้งมันก็โอเคแหละผมก็ไม่ว่าอะไรท่านแต่ภาพความสวยงามของบ้านเมืองของเราเวลากลางคืนมันสวยนะมันสวยผิดกับที่หลายปีที่ผ่านมาเยอะแยะเลย นะไม่ว่าจะเสาไฟฟ้าลงดินความสว่างความสวยงามความสวยน้ำใส การปรับเปลี่ยนเรือไปจะทยอยไปใช้เรือไฟฟ้าให้มากยิ่งขึ้นการสร้างแฟลตดินแดงการ อะไรสร้างที่อยู่อาศัยริมคลองลาดพร้าวคลองไปประชากรและทุกคลองเรามีตั้ง100 กว่าคลองในกรุงเทพนะวันนี้ต่างจังหวัดเขาเริ่มอนุบายไปทำแล้วนะในเรื่องของการปลูกต้นไม้ข้างถนนให้เป็นสีสัน สร้างสีสันให้กรุงเทพสร้างสีสันให้ เมืองของเราประเทศของเรา นะจะไม้ยืนต้นก็ได้ถ้าไม้ล้มลุกก็ได้นะหน้านี้ดอกนี้มันออกครับก็ปลูกเข้าไป โทรมก็เปลี่ยนใหม่นั่นเองปลูกในธรรมชาตินี่แหละครับไม่ต้องไปจ้างใครเยอะแยะ นะใช้เงินให้น้อยไม่ต้องทำโครงการมากนะให้มันเป็นศิลปะไม่ให้เข้าแถวตลอดมันก็คือปัญหาเหมือนกันไม่สวย นะดูต่างประเทศเขาด้วย เรื่อง ระบบรางรถไฟฟ้าสวนสาธารณะผมให้ปรับปรุงทั้งหมด นะต้องออกแบบให้ดีให้ใหม่ให้คนสามารถเข้ามา มีความสุขได้ไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวคนจะเข้าไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร นะครับผมก็เห็นตัวอย่างต่างประเทศมันมีสวนสาธารณะที่คนเอาสุนัขไปวิ่งเล่นกันแต่มันมีโซนของเขาไง บางทีผมเห็นในอังกฤษนะมีพื้นที่เอาม้าวิ่งเลยใช่ไหมเราคงยังไม่ไหวตรงนั้น นะเอาหมาเอาสุนัขไป นะออกกำลังกายพื้นที่นี้อีกส่วนก็คนเข้าไปเที่ยวไปนอนเล่นไปดูห่านไปดูน้ำผมก็ให้แนวทางนี้ไปหมดแล้วล่ะก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับ ต่อไปการขยายโครงการคนละครึ่งเฟส2อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วทุกคนก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะเป็นการช่วยเหลือผ่อนเบาและผมเน้นที่ผมกำชับไปการใช้เงินตรงนี้ต้องใช้กับผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆคือผู้ที่ประกอบการรายย่อยใช่ไหมแม่ค้าขายปลีกขายต่างๆเหล่านี้เมื่อวานผมก็ได้รับคำชื่นชมจากนครสวรรค์ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้นหมดร้านใดที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตรงนี้ขายเช้าถึงเย็นกลางคืนขายหมดเลยร้านไหนมีเรียนเสร็จตั้งแต่บ่ายแล้ว วันนั้นก็ถามเห็นผู้ว่าเขาถามกันแล้วจะเอาไงผมต้องเข้าให้ได้นั่นเราจะเปิดระยะต่อไปนะครับกำลังพิจารณาตรงนี้อยู่ นะก็รอหน่อยแล้วกันอย่าเพิ่งไปพูดว่าเอ๊ะเท่าไหร่อะไรยังไงบางทีพูดก่อนนะผมยังไม่เห็นอนุมัติเลยทุกอย่างต้องนำเสนอผมให้นโยบายไปแล้ว กระตุ้นการบริโภคช่วยเหลือผู้การรายย่อยนะงบประมาณเราก็ตั้งไว้ประมาณสัก 30,000 มั้ง เพื่อจะใช้คนได้ประมาณสัก10 ล้านคนหรือมากกว่านั้นนะกำลังดูระยะที่1แล้วก็เปิดรับใหม่ระยะที่2ว่าควรจะมีกลุ่มไหนอะไรเข้ามาพิจารณาอีกนะครับ โอเคแล้วพูด เจ็บคออะไรตั้งแต่เช้า มีอะไรไหม อ๋อก็เดี๋ยวไปเรื่องของข้อรองต้องพิจารณาว่าจะเอาใครไปนะก็ทราบถึงความก้าวหน้านะท่านประธานชวนก็ให้ข่าวมาแล้วนี่ใช่ไหม ก็มีหลายส่วนด้วยกัน2 คน2 คนอะไรทำนองเนี่ยก็ต้องไปพิจารณากันว่าเอ๊ะเราข้อสรุปมาแล้วจะทำกันได้ยังไง นะเพราะอย่าลืมว่าอำนาจมันก้าวล่วงกันไม่ได้ใช่ไหมเป็นองค์กรที่มันไม่ใช่องค์กรในรัฐธรรมนูญใช่ไหม หลายคนก็เสนอว่าให้บังคับรัฐบาลได้ไอ้นี่มันถูกว่าไม่รู้ใช่ไหมเพียงแต่หารือมาแล้วกัน นะอะไรที่แก้ไขได้ทำได้เราก็ทำเนาะไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้ง ก็เป็นการดีที่ถ้ามันทำได้เนาะ ต่อไปมีอะไรไหม เมื่อเช้ารถติดกันหรือเปล่าเนี่ย แล้วติดเพราะอะไรเพราะผมป่ะ ก็ไปดูกันแล้วกันแล้วก็ขอร้องไม่ว่าจะใครก็ตามนะมันนี้บ้านเมืองมันต้องการความสงบสุขความมีเสถียรภาพ แล้วก็อะไรควรทำไม่ควรทำควร ก็รู้อยู่แล้วล่ะนะคนไทยทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะผมคิดว่ามันหลายอย่างเนี่ยเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้คนไทยนะว่าเราจะอยู่กับโลกยุคใหม่ได้อย่างไร โลกแห่ง อะไรเทคโนโลยีโลกแห่งดิจิตอลโลกแห่ง 4.0 โลกหลังโควิดนะทำนองนี้ New Normal นะถ้าเรายังมีอะไรที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นทุกอย่างเราเดินหน้าไปลำบาก มันจะเดือดร้อนมากยิ่งขึ้น นะ ก็ผมก็จำเป็นต้องใช้กฎหมายนั่นเองนะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ผมไม่ได้ไปสั่งอะไรเพิ่มเติมเขามีกฎหมายเขาอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ประกาศไปสิคะ ก็ประกาศไปเถอะก็ประกาศไปก็กฎหมายก็มีอยู่แล้ว ก็อย่าทำผิดกฎหมายก็ว่าไป ก็ขออนุญาตให้ถูกต้อง